สวัสดีครับ พบกับผมอีกแล้ว Pannhathip Studio วันนี้ผมจะมารีวิวไมค์ Shure เอส เอ็ม ห้าแปด ให้ดูกัน แต่ก่อนอื่นนะครับ ผมต้องขอบอกก่อนว่าผมไม่ได้มาขายของนะครับ ผมแค่มารีวิวว่าไมค์ตัวนี้มันดียังไง ไมค์ เอส เอ็ม ห้าแปด นะครับ จะมีอยู่ด้วยกันสองรุ่น คือรุ่นที่มีสวิตช์ปิดเปิดนะครับ จะเป็น เอส เอ็ม ห้าแปด เอส นะครับ แล้วก็ตัวที่ไม่มีสวิตช์นะครับ จะเป็น เอส เอ็ม ห้าแปด ตัวนี้นะครับจะมีข้อดีอยู่ที่ว่าจะเป็นได้ทั้งไมค์ dynamic และไมค์คอนเดนเซอร์นะครับ ข้อดีของมันนะครับ ท่านจะเอาไปใช้งานในงานแสดงสดก็ได้ หรือว่าจะเอาไปใช้งานในสตูดิโอก็ได้ นี่เป็นข้อดีของไมค์ตัวนี้นะครับ ตัวนี้นะครับจะใช้งานกับ Phantom สี่สิบแปด โวลต์ก็ได้ หรือไม่ใช้งานก็ได้นะครับ เพื่อนๆจะปิด Phantom ก็ได้หรือไม่ปิดก็ได้ เพราะปกตินะครับไมค์คอนเดนเซอร์ถ้าเราปิด Phantom สี่สิบแปด โวลต์นี้นะครับ แสดงว่าเสียงไมค์จะไม่ออก จะไม่ได้ยินเสียงนะครับ แต่ไมค์ Shure เอส เอ็ม ห้าแปด ตัวนี้นะครับ เพื่อนๆจะปิด Phantom สี่สิบแปด โวลต์นี้ก็ได้ หรือไม่ปิดก็ได้นะครับ นี่เป็นข้อดีของ Shure เอส เอ็ม ห้าแปด นะครับ โทนเสียงจะออกอุ่นๆ แล้วก็หนาๆนะครับ ใครที่มีเสียงบางนะครับ ตัวนี้ตอบโจทย์ครับ แต่ว่าเดี๋ยวนี้นะครับของปลอมก็เยอะนะครับ ให้ระวังกันด้วยนะครับ เวลาซื้อนะครับ ให้ดูดีๆนะครับ ของปลอมเยอะมากเดี๋ยวนี้นะครับ ไมค์ Shure เอส เอ็ม ห้าแปด ตัวนี้นะครับ ไมค์ตัวนี้นะครับ ข้อดีนะครับ ผมย้ำอีกทีหนึ่งนะครับว่าเอาไปใช้ในงานแสดงสดก็ได้ เอาไปใช้งานในสตูดิโอก็ได้ แบบว่าเป็นได้ทั้งไมค์ dynamic และไมค์คอนเดนเซอร์ จะใช้งานในสตูดิโอก็ดี จะใช้งานในการแสดงสดก็ดีเหมือนกัน วันนี้นะครับผมก็ต้องขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับ